ความทุกข์คือปัญหาของชีวิตทุกรูปแบบ ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ มันมีเหตุเป็นแดนเกิด และเหตุที่ทำให้ทุกข์เกิดนั้นก็คือตัณหา หรือความทะยานอยากทุกรูปแบบ มิว่าจะอยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็น ในสิ่งที่ยังไม่ได้ ยังไม่มี ยังไม่เป็น ไม่ว่าจะอยากให้สิ่งที่น่าปรารถนาที่ได้แล้ว มีแล้ว เป็นแล้ว คงอยู่ตลอดไป หรือไม่ว่าอยากสลัดทิ้งสิ่งที่ไม่ต้องการออกไป สรุปว่าความอยากของคนนี้แหละเป็นสาเหตุให้เกิดทุกข์ พุทธองค์ทรงชี้ว่าการหลุดพ้นจากความทุกข์โดยสิ้นเชิงนั้นมีได้ และไม่ใช่ว่าอยู่ๆทุกข์จะหมดไป ต้องมีสาเหตุที่ทำให้หมด สาเหตุแห่งการดับทุกข์นั้นก็คือ การปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์8คือความเห็นชอบ ดำริชอบ เจรจาชอบ การกระทำชอบ เลี้ยงชีพชอบ พยายามชอบ ระลึกชอบ ตั้งใจมั่นชอบ พุทธพจน์ที่ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นดับไปตามเหตุปัจจัย ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นลอยๆ โดยไม่มีเหตุปัจจัย รู้แล้วจึงวาง รู้แล้วไม่ให้ยึด เพราะมันมีเหตุมันจึงเกิด ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยไม่มีเหตุปัจจัย น้อมนำคำสอนพุทธพจน์